สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dr.Tarot วันนี้เราจะ pick a card ในหัวข้อสบายดีไหม หลังจากวันที่ไม่มีเรา หรือแปลง่ายๆว่าช่วงนี้แฟนเก่าของเราเป็นอย่างไรบ้าง เหมาะสำหรับคนที่ยังคิดถึงเขาอยู่ หรืออาจจะมีบ้างที่คิดถึงคนรักเก่า อยากรู้แล้วสินะครับว่าแฟนเก่าของเราตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม ให้เลือกไพ่มา1ชุดนะครับ จากทั้งหมด5ชุดนี้นะ ค่อยๆเลือกนะครับ ถ้าคิดไม่ออกให้หยุดไว้ก่อนนะ ถ้าเลือกเสร็จแล้วนะครับ มาฟังคำทำนายกันเลย เอาละครับ คนที่เลือกไพ่กองที่1นะครับ คิดว่าช่วงนี้นะครับ คนรักเก่าของคุณอาจจะยุ่งเกี่ยวกับการเข้าสังคมสังสรรค์ปาร์ตี้ หรือชอบที่จะเดินทางไปหาเพื่อนฝูง ยังติดกินเหล้า ติดเที่ยวกลางคืน หรือติดเกี่ยวกับงานสังสรรค์ก็ได้เช่นกัน แต่ว่านั่นแหละครับ ในอีกแง่หนึ่งนะ จากไพ่อัศวินถือดาบ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ว่าตัวเขาเอง อาจจะมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้ก็ได้ ปัญหาชีวิตหรือปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาให้ฝ่าฟัน และคิดว่าปัญหานั้นนะมาจากลักษณะที่เป็นเพื่อนฝูง หรือกิ๊กหรือความสัมพันธ์ฉันชู้สาว โดยอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน เป็นการแก้ปัญหาในช่วงนี้นะครับ เกี่ยวกับความรักที่เป็นรักสามเศร้า รักซ้อน รักที่มีความเป็นรักที่สนุกแต่ไม่ผูกพันนะ ถามว่าเขาดีไหมล่ะช่วงนี้ก็คิดว่าจากไพ่ดาบขึ้นมาแบบนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มองว่าดวงเขาเป็นคนดวงแข็งนะ เรียกว่าไม่ดีซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ไพ่ชุดที่2นะครับ Tower กับ The Magician ที่ผ่านมาหรือปัจจุบันนี้เขาอาจจะเลิกลากับแฟนเก่าไปแล้วก็ได้ และก็กำลังเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ ในอีกแง่หนึ่งนะครับ อาจจะพบเจอปัญหาใหม่ๆเข้ามาทำให้เขาเองก็กระวนกระวายใจ มีความรู้สึกว่าสับสนวุ่นวายกับชีวิตเสียเหลือเกิน ในอีกแง่หนึ่งนะครับ เป็นไปได้เหมือนกันว่า ความลับหรือคำพูดอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะเก็บงำไว้ อาจจะเป็นความลับที่แตกหักรั่วไหล จนเป็นปัญหาได้เช่นกัน The Magician เข้ามาแบบนี้นะครับ บ่งบอกว่าการที่เขาอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือการมีลูกคนใหม่ก็ได้แบบไม่ทันตั้งตัว ถามว่าชีวิตเขาดีไหมล่ะในช่วงนี้ คิดว่าไพ่แบบนี้ขึ้นมานะครับ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันมีเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการทะเลาะ เรื่องของคำพูดซะมากกว่า เรายังให้ค่าไพ่ที่ใบแรกอยู่ น้ำหนักไปที่ไพ่ The Tower ปัญหาต่างๆอาจจะรุมเร้าเขา ปัญหาเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตมันต้องแตกหักและต้องพังลง แต่มี The Magician เข้ามา เขาบ่งบอกว่าแม้ชีวิตเขาจะแย่ แม้ชีวิตเขาจะทรุดโทรมอย่างไร เขาก็ยังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ 1 เหรียญกับ7ไม้เท้านะครับ เขาสบายดีไหมเนาะในช่วงนี้จะบอกว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาอาจจะเป็นคนที่โชคดีในจังหวะนี้ มีลาภเข้ามาแบบฟลุกๆ เป็นช่วงของจังหวะโชคชะตาที่บ่งบอกว่า เขาดวงดีแหละในช่วงนี้นะครับ แต่มีไพ่7ไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้ การที่เขามีโชคก็จะมีคนมาขัดด้วยเช่นกัน ในอีกแง่หนึ่งนะครับ แม้จังหวะชีวิตเขาดีในช่วงนี้ แต่เขาก็ยังต้องเหนื่อย ต้องลำบาก ต้องพบเจออุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน และเป็นไปได้อีกอย่างเรื่องของการลงไม้ลงมือ ไม่ว่าเขาจะลงไม้ลงมือกับเพื่อน หรือแฟนที่อยู่กันปัจจุบันนั่นเอง เป็นไปได้ตามนี้นะครับ ให้ชุดที่ 4 นะครับ 4 ไม้แล้วก็ 9 ดาบ เหมือนเขาเครียดนะกับเรื่องของครอบครัว เหมือนเขาแต่งงานไปแล้วหรือเปล่า ถ้าแต่งงานแล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาเองก็เครียดกับชีวิตหลังงานแต่ง มีการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือใครสักคนในบ้านในครอบครัวเขานอนซมไม่สบายอยู่ ในช่วงนี้นะครับ ตัวเขาเองก็คิดมากและชีวิตก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนมากนัก ถ้ายังไม่แต่งงานก็เกี่ยวกับธุรกิจขนาดย่อมก็ได้ เขาอาจจะเปิดธุรกิจอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะอยู่กับแฟนปัจจุบันอยู่ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ว่าชีวิตเขาจะเป็นแบบไหน แต่เขามีความเครียดอยู่นะ จากไพ่9ดาบ สุดท้ายท้ายที่สุดชีวิตเขาก็ยังไม่พ้นกับการคิดมาก กัดกุ้มใจ หรือเขาอาจจะเป็นไมเกรนเป็นพวกโรคปวดหัวก็ได้ สี่กระทาในที่นี้เขาบอกว่าชีวิตเขาก็ยังเหมือนที่เป็นมา ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปไหนมากนัก ในอีกแง่หนึ่งก็เป็นไปได้ว่าการที่ มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเขา ก็ทำให้เขามีความคิดมาก คิดไม่ตกและมีความกังวลได้เช่นกัน ถามว่าดวงเขาดีไหมในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เพราะเหมือนเขาเครียดนะ ไพ่ชุดสุดท้ายนะครับ ก็คือไพ่ชุดที่ 5 มีไพ่6ดาบกับ The Emperor ไพ่บ่งบอกถึงในด้านของ ชีวิตเขาเองจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น รวมไปถึงเรื่องของการเดินทาง รวมไปถึงในชีวิตช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหาเข้ามา ต่อให้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็แปลได้ว่าชีวิตเขาในช่วงนี้อาจจะเจอปัญหา ที่ ค่อยๆเข้ามา เหมือนลมเพลลมพัด เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ชีวิตเขาตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่นิ่ง ยังซัดเซยังรวนเรอยู่เหมือนกับผู้ชายที่ยืนอยู่บนคลื่นทะเลคนนี้นั่นเอง ยิ่งมีไพ่ The Emperor ปิดท้ายนะ เขาเองก็สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าชีวิตเขาจะรวนเรจะซวนเซไปทางไหน ไม่ว่าชีวิตเขาจะเจอคลื่นลมแรงแบบไหน แต่เดี๋ยวเขาก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้ไพ่ชุดนี้ชีวิตเขาอาจจะยังไม่นิ่ง หรือชีวิตเขาอาจจะพบเจอปัญหาประปรายที่ไม่ร้ายแรงมาก แต่ท้ายที่สุดเขาก็จัดการปัญหาต่างๆนั้นได้ ก็จบไปแล้วนะครับ กับ Pick a Card ในหัวข้อสบายดีไหมหลังจากวันที่ไม่มีเรา ในคอนเซปต์ที่ว่าถามหาคนที่เคยรักจากคนที่ยังรัก ดูจบแล้วอย่าลืม Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ได้นะครับ หรือทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ